ดาโน เป็นการดีที่เรา มาทำบุญอยู่เสมอเสมอ เพราะโลกเหล่านี้ เรื่องของกฎแห่งกรรมนี้ เป็นเรื่องของ ความเป็นจริง ทุกคนต้องการความสุข แต่ถ้า เป็นความปรารถนาที่ ได้มาไม่ถูกต้องแล้ว มันก็กลายเป็นปัญหาความทุกข์ เพราะนั้น ในเรื่องของปัจจุบันก็ดี มันมีเรื่องอดีต ที่พุทธาแสดงไว้ เรื่องการขัดแย้งก็ดี เรื่องการต่อสู้ก็ดี มันมีทุกยุคทุกสมัย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของกิเลสที่มันกำเริบขึ้น พุทธเจ้าของเรา แสดงถึงชัยชนะไว้ แปดประการอย่างที่ว่า ชนะพญามาร ด้วยบารมีมีทานเป็นต้น แรงทานนี้ เมื่อทำแล้ว จิตใจเราสูงขึ้น เรื่อง ของ ความ โลภก็น้อยลง เรื่องของปัญหาชีวิตก็จะน้อยลงในส่วนตัวของคนทำทาน มีแต่ ผู้ที่ ร่วมมือ ช่วยเหลือ เรื่องศีลก็เหมือนกัน เป็นเรื่องของ ผู้ที่ จะรักษาศีลได้ ก็ต้องมีควบคุม เรื่องการเบียดเบียน พุทธเจ้าแสดงว่า ส่วนที่ต้อง เอาชนะพวกคนร้ายนั้น พวกแก่พวกมารนั้น ต้องใช้ขันติ เมื่อมีอดทนแล้ว รักษาศีลก็ดี การระงับจิตใจ ไม่เป็นต่อก็ดี ก็ต้องอดทน เรื่องต่อไปก็เรียกว่า เป็นเรื่องของ เอาชนะ เรื่องของสัตว์ร้าย เรียกว่า ความร้ายของสัตว์มันก็ เป็นไปตาม ความร้ายของเขา พระเจ้าให้ใช้เมตตา เป็นเรื่องแปลกว่า ถ้า จิตใจของฝ่ายมีเมตตาเป็นฝ่ายเย็นแล้ว อย่างน้อยมันก็สยบ ความโกรธของเรา สยบความโกรธของสัตว์ต่างๆ เออ ไม่เอาร้ายตอบร้าย เอาดีตอบร้าย ไปชนะคนร้าย ด้วยการที่มี ความสามารถที่เหนือกว่าเรียกว่า ชนะคนร้าย ด้วยอิทธิวิธี เออ เรื่องคนเรานี่มันก็มีความเก่งต่างกันไป ถ้าชนะคนร้ายแล้ว ถ้าไม่เก่งเท่าเขา มันก็แก้เขาไม่ได้ นั้นความเก่งนี่ก็ต้องอาศัยความรู้ความสามารถต่างๆจนนั่ง สามารถจะควบคุมคนร้าย ให้สยบได้ หรือว่ามีผู้จ้วงหยาบ เป็น สตรีก็ตาม พระพุทธเจ้าไม่ใช้วิธีที่จะไป ว่าร้ายตอบแทน แต่ใช้สันติความอดความสงบ เมื่อสงบแล้ว แม้เทวดารักษ์ ก็ยังเห็นว่า ฝ่ายที่จ้วงจับ ผู้ที่มีคุณธรรมแล้ว เทพเจ้าก็ บรรดาในคนร้ายนั้น ต้องเป็นมีอันเป็นไป โดยที่ว่าไม่ใช่พระเจ้าไป เบียดเบียนเขา แต่ความ ร้ายของเขานั้น มันโทษตนเอง หรือว่าผู้ปัญญา ช่วยจากพระเจ้า ว่าพระเจ้านี้ ไม่ปัญญารู้เขาไม่ได้ เออ เมื่อ เขาคิดว่าเขาปัญญาดีแล้ว เป็นปัญญาทางโลกี ความรู้ ความ ฉลาดทางโลกแล้ว มาเจอผู้ที่มี ความรู้ทางด้าน ภาวนา มีปัญญา ปัญญาทางธรรมะนี้ มันเหนือความรู้ทางโลกตรงเรียกว่า ทางโลกเป็นความรู้ที่จะเอาเปรียบเขา ปัญญาทางธรรมะ เป็นการแก้ไขความเห็นผิดของเขา เมื่อปัญญาของพระเจ้าสูงกว่าแล้ว แต่ปัญญาทางโลกก็แพ้ไป ดังนั้นเรื่องของ คนที่มี ความขัดแย้งกันนั้น คนหนึ่งก็เป็นคนมีความรู้ความสามารถ แต่เพราะว่า เขาขาดเรื่องจิตใจที่ดี ก็สู้คนใจดีไม่ได้ ถัดมาว่า เป็น นาคนาคร้ายก็ตาม ก็เป็นเดรัจฉานร้ายชนิดหนึ่ง เรื่อง มีการจะมา ให้ฤทธิ์ให้งานพระเจ้า พระเจ้าเห็นว่าไม่ถึงถึงขั้น พระองค์เองหรอก เพียงส่ง พวกเราสาวกไป ก็สามารถสยบนาคร้ายได้ แสดงว่า ความคิดของคนร้ายหรือสัตว์ร้ายนั้น ก็คิดไปว่าตนเองสามารถ แต่โลกนี้มันมีคนสามารถคนเก่งกว่า ถึงไม่ถึงขั้นของผู้ใหญ่ก็ตาม เพียง ผู้รองมาก็สามารถเอาชนะได้ และลงท้าย ก็เป็นเรื่องของ ในโลกนี้มันจะมี เป็นมนุษย์ เป็นเทพดาเป็นพระพรหม และเป็นเดรัจฉานเป็นพระกายเหล่านี้ เมื่อเราเป็นชาวพุทธแล้ว ต้องยอมรับว่า โลกนี้จะอยู่ชั่วคราว ในจักรวาลนี้มันมีทั้ง เดรัจฉานเป็นกายนรกเป็นทั้งเทพเจ้า เป็นพระพรหมเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์นี้ เมื่อพระพรหมที่เขาอยู่ในโลกพรหมพรหมโลกนั้น เห็นว่าโลกเที่ยง ก็เลย เรียกว่า จะมีการเข้าใจ ในเรื่องความสุขของตนเองว่ามันเที่ยงแท้ แต่พระเจ้า ไปแก้ความเห็นว่า เรื่องคนมีกิเลสนั้นนะ มีความเห็นว่าอะไร ตามความใจตนเองก็ตาม เมื่อความกิเลสกำเริบแล้ว ปัญหาก็จะเกิดขึ้น ตนเองมาสำนึกทีหลัง มันก็ทำไม่ดีไปแล้วเพราะกิเลสนี่มันเป็น เรื่องของโลภมั่งโกรธมั่งหลงมั่ง เมื่อยังมีความ เข้าใจว่า ตนเองมีความมั่นคง ทุกอย่างเที่ยงเป็นความหลง พระเจ้าแสดงให้เห็นว่า เมื่อตัว ภายในมันจะมีกิเลสแล้ว ความเที่ยงของเขายังไม่ถึงขั้น ต้องเป็นพระอรหันต์ขึ้นไป เออ ไม่มีกิเลสเหลือแล้ว ไม่ว่า จะเก่งกล้าหรือไม่เก่งกล้าก็ตาม หมดกิเลสแล้ว ก็ไม่เรียกร้อง การหมดความทุกข์ มีความสุข อันเป็นอมตะไม่ต้องแวะแต่เกิดต่อไป เป็นความสุขอยู่ใน โลกของพระอริยเจ้าพระอรหันต์ ซึ่งเป็นอุดมการณ์ของศาสนานั้น เมื่อเราฟังดูแล้ว ก็พิจารณาดู การที่มาได้ยินฟังบ่อยๆนั้น มันก็ทำให้เราเห็นว่า เรื่องเหตุการณ์ของโลกก็ดีบ้านเมืองก็ดี มันก็เป็นเรื่องของ ความเห็นของแต่ละคน เมื่อเราเห็นถูกแล้วอยู่ก็ได้ไปก็ดี ไม่วุ่นวายเขา ปัญหาเราก็จะน้อยลง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังโตมังนิปเมวะสมิตโต สัพเพปุเรนโตตังกปาน ยันโทปนรโรยตามณิโชติรโรยะถา
สัพพิ ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวะ วันตรายโย สุขี เต กายโย ภวะวิวัฒนาเส ริ สเนจัง ธรรมจายโน จัต โร ธรรม วะนันติอายุวันโน สุขัง บาหุงรังอันระมาปิ อุนันตังวิ เม ขรังโกเลนะโกนัสเส ระมา ทานานิธัมมวินินายิตวามุนินโทนันเตนะสา วะตุเตชยมังคลานิมาลานิ ธรรมมิโยนิตสาปรันติโอรัมปนานวกมากมตาตยังขังกันเตโร ทวินินายิตวามุนินโทนันเตนะสา วะตุเตชยมังคลานินารามเรกายวะรังอริอันตโบตังดาวาติสังกัมมัสเนวนุนารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินายิตวามุนินโทนันเตนะสา วะตุเตชยมังคลานิโอเวนะภะคะมติหาสสุทานุนันตัง อาวันติโย เนระปะสังโกริมาลวันตังเอเทวิสังฆรมโนยิตวามุนินโทนันเตนะสา วะตุเตชยมังคลานิกา ตวานกาตมุต
ลัง
อิวะกามินิยาจินจายตุนวัจ
นัง
จรกายมัจเจสันเต
นะโส
ภวิธินาหิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิสัจจังวิหายวัติ
สัจ
จวานเกตุ
วาทาทิโร
วิลมนังอริยันตโมตังปัญญาปเทวสริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานินันโทปนันตพุทธกังวิวุธังมเหติปุเตนะเสระพุทธเกนะธรรมาพยันโตอิโตปเต
สวิธินาชิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิทุกา
ติติพุชเกนะ
โอราระหะตัง
พรัมมัง
มโนเนโยเนเวติ
ปกา
ทินานัง
ญาณาคเท
มวิธินาจิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสาภวตุเต
ชยมัง
คลานิเอตาปิพุทธ
ชยมัง
อรหันตมาตายโยวาจโน
ทินาทิเนสรเต
มนันเตหิตวา
นะเน
อวิวิตานิ
สุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโกนา
โถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาบารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิพุทธมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมัง
ลัง
ชยันโตโพธิยามุเรสัพพยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตป โมทติสุนังกัตตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังกัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเตปทากิเน
ภวันตุตาม
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา นุ
ภาเวนะสทาโสทิ ภวันตุเต